สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาพบมาเจอกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจในยามค่ำคืนนะคะ วันนี้วันเกิดของข้าพเจ้าเพื่อนสาวก็เลยพามาฉลองวันเกิดเลย
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณตัวเองมาก ๆ เลยนะคะ ที่มีเพื่อนน่ารักแบบนี้เพื่อนมาทัน
Happy birthday เป่าเป่าเค้กเป่าเป่า
ขอโทษนะครับ
เป่าเค้กเป่าเค้กโอ้
เป่า
ดูซิ
โหชุดเล็ก
โอ้อันนั้นชุดเล็กเหรอนะตายแล้ว
เล็กครับเล็กครับ
เอ้า
ดูนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามาทานปลาจุ่มที่อำเภอท่าพนมนะคะ
หมดเลยเนี่ย สี่ กินสี่ค่ะคนยังเหลือ
เพื่อนพามาทานปลาเขาแล่แบบสดๆเลยนะคะ เพื่อนๆน่าทานมากเลยสดๆใสๆเลยนะคะ
สดๆใสๆเลยนะ
ดูนะคะเพื่อน
อันนี้ปลาสมุนไพร
ธาตุพนมนะคะ
ๆนะคะอำเภอท่าพนมมาทานด้วยกันนะเพื่อนนะ
อันนี้ด้วยดูสวยไหมสวยไหมถ่ายรูปก่อ้นถ่ายรูปเป็นเซต
โอ โอ้เดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเค
หนักนะฮะหนักนะฮะ
เพื่อนเห็นไหมคะปลาสมุนไพรยังเป็นตัวเลยนะคะ
ยังเป็นตัวอยู่เลยนะคะ
เพื่อน
เป็นตัว
ใครสนใจพิกัดใต้โพสต์มาเลยนะคะ
อันนี้ชุดเล็กนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะส่งพิกัดให้นะเพื่อนนะ
เล็กนะคะ
โอ้โห ขนาดชุดเล็กนะเพื่อน แบบนี้ต้องมาทานสักประมาณ8คนนะคะ เจ้าของร้านใจดีรูปหล่อออกแนวติดค่ะ
ติดถึง
ติดถึงมากเลย ดูนะคะเพื่อนๆ ผักสดๆ น่ารับประทานมากเลย
โอ้ยสิกินหมด คอยมากิน
จะทานหมดไหมเนี่ย
คอยมาสี่ห้าคนก็ยังเหลือครับเลย
ค่ะ เอามาเพื่อนมา
อันนี้มีเป็นน้ำยำมีสองแบบนะคะ
น้ำ โอ้น้ำยำเขาให้สองแบบเลยนะเพื่อนดูสิคะ
อันนี้น้ำยำ อันนี้น้ำยำมะม่วง
โอ้ ไหนนะแม่ โอ้โห
อันนี้
ดู
สมุนไพรตะไคร้
อ๋อสมุนไพรตะไคร้ค่ะ ดูเขาให้สองยำเลยนะคะ เพื่อนๆ ที่อำเภอท่าพนม แม่จีมาย
เห็นไหมคะนำเสนอผิดหวังไหม
ชวนมา ไม่ผิดหวังเลยเพื่อน
<laughs>
มีเพื่อนเป็นเพื่อนกันต้องสิสิ่งดีๆเข้าร่างกายนะคะ เราอย่าทำนู่นนี่นั่นไม่ได้นะเพื่อนนะ พูดดีๆนะ เดี๋ยวตื่นเช้ามาติดเหลืองติดแดงไม่ได้นะเพื่อน เพจเรานะไม่เหลืองก็แดงนะคะ เวลาอัดคลิปเพื่อน ไล่ครบลบคลิปตะพือตะพือ ผู้สุ่ม้สี่สุ่มห้าไม่ได้
ต องมากินกันอีก ต้องมากินกันอีก สองสามคนจังหมดอีกค่ะ
ดูเพื่อนเขาให้ปลาเป็นตัวเลยนะเพื่อนนะ ดูเราจะให้เพื่อนดูต้องเอามาทางเราเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะได้เห็นเพื่อนเพื่อนจะได้หิวตามเรานะเพื่อนนะดูเราจะให้เพื่อนดูอีกทีนึงเพื่อนดู
ขอโทษนะครับ
โอ้โห ครับผมดูเจ้าของร้านบริการน่ารักมากเลยแค่โซคิว
อันนี้เอาไว้นะ อยากให้ใช้เยอะๆเพราะว่า
อ๋อเหรอครับผมบังเอิญพี่เป็นคนเหงื่อน้อยอ่ะ
ถ้าใช้เยอะ
เพราะมันถูก
<laughs> เหรอครับ
ๆมันจะได้
ใช่ไหม
มันก็สะอาดไปอีกอย่างหนึ่ง
โอ้เหรอคะโอ
ดูผักสิ
เรามอ
้
คะ
งแง่กลับกัน
ผักสิคะน่ากินไหม
เหรอครับ
เอาผักใส่สิตัวเอง
เอาผักใส่
ค่ะกำลังค่ะ
พี่จะเอาไปลงที่เพจพี่ทำเพจ
ได้ครับ
อยากดูเจ้าของร้านไหม
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณล่วงหน้าเลย
ร้านกกต้องค่ะ
ดูมันให้พูด
ผมก็ประจุมธาตุพนม
อ๋อป้าจุ่ม
อ๋อร้านประจุมเหรอ
ร้านป้าจุ๋มมันจะผิดกฎ
ป้าจุ่มท่าพนม
มีที่เดียว
มีที่เดียวที่อำเภอท่าพนมบอกว่าเจ้าของร้านรอๆไว้ผมยาวเขาก็จะรู้เลย
เพราะว่า
<laughs>
ก็มีอยู่ที่อื่นแต่ว่ามันอยู่ที่ คนละตำบล
อ๋อ
แต่ที่จังหวัดเขาก็มากินที่นี่
เหรอครับ
เหรอ
ตัวจังหวัด
ก็นี่แหละก็เจ๊มานี่แหละชวนมาเราก็เลยพากันมานี่แหละค่ะ
ปกติที่ต้องไปเรนูเขาเราโอ๊ยมันต้องขับไปไกลขนาดนั้นแล้วแบบชอบเลย
แต่ฮะออกไปต้องแยกไปนู่นอีกตั้งอีกเท่าไหร่กิโล
อืมออกนอกเมืองไปอีก
วันนี้ช่องก็จะเป็นอลเวงนิดบอกแล้วช่องนี้ถ้าไม่ตะกุกตะกะไม่ใช่ตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะเพื่อน
ทีนี้
<laughs> ดูเพื่อน ว้าว น่าอร่อยจังเลย
ไปซดน้ำ
วันนี้เรามากับเพื่อนเพื่อนพามาฉลองวันเกิดดีใจหลาย
ร้อนๆอืม
มีเพื่อนน่ารักเพื่อนตั้งแต่อนุบาล ขอบคุณโลกโซเชียลที่นำพาให้เรามาเจอเพื่อน แต่ก่อนนี่เนาะเวลาจะคิดถึงเพื่อนเนาะเขียนจดหมายเนาะเพื่อนเนาะ letter เนาะสมัยตะกี้ค่ะเนาะโอ้ยเนาะ นี่ค่ะปลาไปเลยครับผม
ไม่ใส่ไข่เหรอ ประมาณไม่ใส่ไข่
ถ้าใส่ไข่มันจะนัวนะเพื่อน
อืม
ใส่เลย
เวลามาพาพ่อแม่มากินมากกินอันนี้แหละได้กินสดๆร้อนๆกินเลือดปลาเนาะ
หลายทีเราจะพาแม่เรามามั่ง
อืม
แม่เรา 90
น่าจะเริ่มขายตั้งแต่10 โมง
ไข่
เดี๋ยวจะชวนไอ้ง่าย หลายทีเราจะเอาคุณยายมาทานด้วยเพื่อนดูเพื่อน โอ้โหปลาชิ้นโตๆเลยนะสดๆเลยนะเขาแล่แบบสดๆเลยนะเพื่อน
จะหมดไหมเนี่ย กินให้หมด
หมด
อืม
ช่วยกันเพื่อนดูน้ำจิ้มเพื่อน น้ำจิ้มเขาบอกเลยว่าอร่อยมาก
เนาะแซ่บๆเนาะ
อร่อยเนาะเพื่อนเนาะ
แซ่บมาก
อร่อยมาก
ให้เป็นขวด
เหรอ
นี่ไงให้เป็นขวด
ก็แบบ
ถูกใจอะไรเขาเนาะ
เห็นไหมเพื่อนแนะนำแต่ละอย่างไม่ผิดหวัง
<laughs> ดูเพื่อน ปลาแบบสดมากเลยอ่ะ
โอ้ยหัวปลาแบบ
เขาให้เยอะเลยเนาะให้หมดตัวเลยนะในเธอ
เยอะมาก เยอะเยอะทุกอย่างเยอะมากแบบ โอ้ยจะใส่อะไร
อืมให้มันนัวหน่อยแหละเออ
ให้มันนัวหัวมันนะเพื่อน
เจ้าอย่าเฝ้ากินเลยแต่มันสิคาว
เอา ไม่ค่อย
มันไม่คาวหรอกนะคะเพื่อนๆมีแต่คาวเดียวหมด <laughs> I love you นะพี่ AI พี่มาร์คขา พี่ AI พี่มาร์คชอบสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
กินปลาสมุนไพร
ปลาทอด
น้ำจิ้มสองอย่าง
ปลาทอด
เพื่อนบอกกินปลาสมุนไพรนี่มาสั่นเดี๋ยวจะเอาให้ดู มัน ดูเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมากันสามสาวค่ะ โสดนะคะ คนนี้ก็โสด คนนี้ก็โสดกึ่งไม่โสด <laughs> เอ๊ะหมายความว่าจะใดลือ โสดกึ่งไม่โสด
ไงฮะ
อะไรนะครับผม
ลองชิมแล้วเป็นไง
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยพี่เอ
เยี่ยมเลยกูจอบ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปลาเรา
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ปลาก็ไม่คาวเลย
ได้สดๆครับ
เหรอ
มีแต่คาวเดียวหมด
โอ้ยนั่นน่ะ ตกใจไปเลย
<laughs> เจ้าของร้านเขาตกใจเพื่อน
ข้าว ข้าวเดียวเบิด
คราวเดียวหมด หยอกกับเจ้าของร้านนะนะเพื่อนเป็นผู้บ่าวบ่าวโสด
เปรี้ยวเปรี้ยว มะนาว
ทักเพิร์ดเห็นไหม
โอเคนะคะเพื่อนๆ เช่นเคย
มะนาวแบบ ตอนมะนาวอะที่เขาหั่นลูกเต๋านะ
ลูกเขย เรายิ่งแซวเราอยู่ว่าเอาอย่างนั้นล่ะค่ะ มักจะพบเจอกันกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะอะไรอย่างนั้นล่ะค่ะ ลูกเขยแซว <laughs> แซวเมียเฒ่า <laughs> แซวดีดีนะ ตุ๊กติ๊กแฟนเพจมาแล้วค่ะ เอาอย่างนั้นล่ะค่ะเห็นล่ะ ก็ขออนุญาตอำพาราจากในคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรคิดถึงเพื่อนๆ ก็อยากให้เพื่อนมาเห็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ติดลำแม่น้ำโขงว่าปลามีให้เรารับประทานมากมายเลยนะคะ อยากทานปลาอะไรก็ทาน แต่วันนี้เรามาไม่ทานเขามันหมดเราก็เลยได้ทานปลานิลนะเพื่อน <laughs> ปลานิลน้ำโขงนะคะ
ปลานิลน้ำโขงได้
เพื่อนเขาเลี้ยงแบบในกระชังปลานะ
เลี้ยงกระชังปลาน้ำโขงนะไม่คาวเลยแหละ
อ๋อเหรอ
ไม่คาวเลยนะคะ เพราะว่ากระชังปลาน้ำโขงเนี่ยมันจะเป็นปลาน้ำไหลนะเพื่อน
สดมาก
สดมากเลยแล้วร้านนี้นะเขาแล่ให้เราแบบสดๆเลยนะคะเขาเลี้ยงปลาไว้ในบ่อเขาไว้เลยค่ะ
อืม
แต่ถ้าจะทานนี้จะคือจะต้องโทรสั่งจองนะคะ ต้องสำรองที่นั่งก่อนนะคะ เพื่อนๆจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ นะคะ โอเค อย่างนั้นละค่ะ ก็จะขออนุญาตไปก่อนพูดเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจ love ๆเช่นเคยจากตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ love ๆค่ะ ฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยอ้อมกอดด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ